大家好 สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะกับพูดจีนเก่งนะคะ แล้ววันนี้ก็มาพร้อมกับคำศัพท์ที่น่าสนใจมากๆเลย ซึ่งก็คือคำว่า 千万 นั่นเองนะคะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำนี้อยู่บ่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าคำนี้เนี่ยแปลว่ายังไงกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ สำหรับ 千万 นะคะ ถ้าเกิดว่าเกี่ยวกับตัวเลขเนี่ย เขาจะมีความหมายว่า 10 ล้านนั่นเองนะคะ ถ้าแยกคำศัพท์ออกมาเนี่ย 千 ก็คือพัน 万 เนี่ยคือหมื่นนะคะ 千万 ก็คือ 10 ล้านนะคะ แต่ความน่าสนใจนะคะ ไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขนะคะ วันนี้ที่เราเอามาฝากกันเพราะว่าวิธีการใช้คำว่า 千万 นั่นเองนะคะ ซึ่งคำว่า 千万 นะคะ เราก็มักจะใช้ในการเน้นหรือย้ำนะคะว่าให้ทำสิ่งสิ่งนั้นนะคะ เมื่อ 千万 ตัวนี้เนี่ยอยู่ในประโยคบอกเล่านะคะ แต่ถ้าเกิดว่า 千万 เนี่ยไปอยู่ในประโยคปฏิเสธนะคะ ก็จะเป็นการเน้นหรือว่าสั่งว่าไม่ให้ทำสิ่งใดสิ่งนั้นเนี่ยโดยเด็ดขาดนั่นเองนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ 千万 เนี่ยเรามักจะมีคำว่า 要不要 หรือว่า 别 นะคะ มาต่อท้ายคำนี้นั่นเองนะคะ อาจจะยังงงๆ เอาเป็นว่าลองมาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ กับประโยคบอกเล่าค่ะ และสำหรับประโยคบอกเล่านี้นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่ามักจะมีคำว่า 要 นะคะ ต่อท้ายคำว่า 千万 นั่นเองนะคะ ก็พูดง่ายๆว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย 千万 ในที่นี้เนี่ยก็จะมีความหมายว่า must ที่แปลว่าต้องนั่นเองนะคะ อย่างเช่นนะคะ เราลองมาดูตัวอย่างประโยคกับประโยคนี้กันค่ะ 夜晚开车千万要注意安全。夜晚开车千万要注意安全。ก็สำหรับประโยคนี้นะคะ ก็จะแปลว่า ขับรถตอนกลางคืนเนี่ยต้องระมัดระวังความปลอดภัยให้มากๆนั่นเองนะคะ ซึ่งก็พูดง่ายๆว่าเป็นการเน้นหรือว่าย้ำว่าต้องระมัดระวังความปลอดภัยนะ ต้องขับรถแบบระวัง ขับรถดีๆนะ เวลาที่แบบตอนกลางคืนอะไรแบบนี้ คือย้ำว่าต้องระมัดระวังนะ อะไรแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ เอาเป็นว่ามาดูกันที่คำศัพท์นะคะ 夜晚开车夜晚开车 ตรงนี้นะคะ ก็คือขับรถในเวลากลางคืนนั่นเองนะคะ 夜晚 ก็คือกลางคืนเนาะ 开车 ก็คือขับรถนะคะ 千万要 ตรงนี้นะคะ ก็จะเอาไว้เน้นว่าต้องจุดๆๆนะ อะไรแบบนี้ เน้นหรือย้ำไปเลยว่าจะต้องนะ 注意安全注意安全 ก็คือระมัดระวังความปลอดภัยนั่นเองนะคะ 注意 ก็คือการระวัง 安全 ก็คือความปลอดภัยนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย 夜晚开车千万要注意安全 ขับรถตอนกลางคืนต้องระมัดระวังความปลอดภัยให้มากๆเลยนะ อะไรแบบนี้นั่นเองนะคะ โอเคค่ะสำหรับประโยคบอกเล่าก็ประมาณนี้เนาะเอาเป็นว่ามาดูตัวอย่างกับประโยคปฏิเสธกันบ้าง ประโยคปฏิเสธนะคะ มักจะมีคำว่าปูเย่าหรือว่าเปียเนี่ยต่อท้ายคำว่าเชียนว่านนั่นเองนะคะ ก็เป็นการจะบอกว่าไงดีเป็นการบอกห้ามนะคะ ว่าไม่ให้ทำสิ่งนั้นๆเนี่ยเด็ดขาดเลยนะคะ อย่างเช่นนะคะ อาจจะบอกว่า你千万不要放弃你千万不要放弃ซึ่งประโยคนี้เนี่ยก็จะแปลว่า เธออย่ายอมแพ้โดยเด็ดขาดเลยนะ你千万不要千万不要ก็คืออย่าโดยเด็ดขาดนั่นเองนะคะ放弃ก็คือยอมแพ้เนาะ不要放弃千万不要放弃ก็คืออย่ายอมแพ้โดยเด็ดขาดนั่นเองนะคะ หรือลองดูตัวอย่างประโยคอีกสักประโยคนึงค่ะ你千万别忘了明天的会议你千万别忘了明天的会议ก็สำหรับประโยคนี้นะคะ ก็จะแปลว่า การประชุมของวันพรุ่งนี้เธอห้ามลืมโดยเด็ดขาดนั่นเองนะคะ หรือเธอห้ามลืมการประชุมของวันพรุ่งนี้โดยเด็ดขาดนั่นเองนะคะ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าประโยคนี้เนี่ยจะเป็นการเน้นย้ำหรือว่าสั่งนะคะว่าอย่าลืมโดยเด็ดขาดนะคะ หรือว่าห้ามลืมโดยเด็ดขาดเลยนะคะ ลองมาดูกันที่คำศัพท์นะคะเชียนว่านเปียนะคะ ก็คือการบอกไม่ให้จุดๆโดยเด็ดขาด ก็พูดง่ายๆว่าอย่าจุดๆโดยเด็ดขาด ห้ามจุดๆโดยเด็ดขาดนั่นเองนะคะว่างเนี่ยก็คือลืมนะคะหมิงเทียนเต๋อหุยอี้หมิงเทียนเนี่ยแปลว่าวันพรุ่งนี้นะคะหุยอี้ก็คือการประชุมเนาะหมิงเทียนเต๋อหุยอี้เนี่ยก็จะแปลว่าการประชุมของวันพรุ่งนี้ เจอเต๋อนะคะ อย่าลืมว่าต้องแปลจากข้างหลังมาข้างหน้านะคะ เอาเป็นว่าหนีเชียนว่านเปียวว่างเริ่มหมิงเทียนเต๋อหุยอี้ก็จะแปลว่าเธอห้ามลืมการประชุมของวันพรุ่งนี้โดยเด็ดขาดนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดที่เอามาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้นะคะ ก็เป็นวิธีการใช้นะคะเชียนว่านทั้งในประโยคบอกเล่าแล้วก็ประโยคปฏิเสธเลยเนาะหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะชอบกันนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนแล้วนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่กับสาระดีๆในครั้งหน้านะคะ วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย 再见。